สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปอกมะพร้าวกันนะคะ ปอกมะพร้าวเพื่อเอาเปลือกนะคะ ไม่ได้ปอกมะพร้าวเพื่อเอาเนื้อแกงนะคะ เพราะว่ามะพร้าวอันนี้เป็นมะพร้าวที่เขาเสียแล้วนะคะ อันนี้ก็ จะต้องใช้ทั้งมือทั้งเท้านะคะ ถ้าเราอยากปอกง่ายๆแล้วก็ เฉาะทีๆนะคะ นี่ค่ะ จะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ อันนี้ก็ เป็นเหล็ก สำหรับไว้แทงลูกมะพร้าว เมื่อ 10 ปีที่แล้วบ้านไร่วังพยอมก็ จะสอยมะพร้าวนะคะมะพร้าวในสวน มีอยู่70 กว่าต้น ก็จะสอยขายนะคะ เวลาทำงาน ตามชนบทเขาก็จะไม่ได้ใช้โต๊ะจีนนะคะ จะใช้โต๊ะไทยก็ทำของเอง ก็จะมีลูกค้ามาขอซื้อ เราก็จะสอย แล้วเราก็จะถามเขาว่าจะปอกให้ไหมจะให้ปอกหรือเปล่า ถ้าปอกให้คิดอีกลูกละ1 บาท จากลูกละ10 บาทก็จะเป็นลูกละ11 บาท นี่ค่ะ ถ้าเราอยากใช้เปลือกแข็งๆนี่ด้วยนะคะเฉาะอีกนะคะ ใช้มีด เฉาะแบบนี้นะคะ เฉาะเล็กๆแล้วเราก็ไปแช่น้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ จะฉีกออกง่าย เฉาะเล็กๆฉีกออกง่ายไม่ต้องออกแรงเยอะไม่เหนื่อยนะคะ แต่เมื่อก่อนนี้บาลังพยอมจะ แทงสุดกะลาเลยนะคะ ลั่งเหล็ก2 ทีนี่ ต่อ1 ลูกเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ทั้งเปลือกแข็งแล้วก็เปลือกอ่อนนะคะเปลือกอ่อนนี่เดี๋ยวจะเอาไว้ทำหลักนะคะ ตอนนี้ก็มี ผู้ชรุ มี พิโล พี่โล อะไรนะ อะไรใจแอนของคุณครูสุนทร นางกระโตเถายาวแล้วนะคะ ว่าจะตัดชำใหม่ก็ยังไม่ได้ตัด นี่ค่ะ เราก็จะได้เปลือกอ่อนๆแบบนี้นะคะ ไปแช่น้ำแล้วก็มัดทำหลักนะคะนี่ค่ะ ส่วนกะลานี้ เราอาจจะตัด ทั้งนี้นะคะ ตัดเล็กน้อยแล้วก็เอาไปตั้ง ปลูกต้นไม้ได้นะคะเพราะว่าเนื้อมะพร้าวข้างในนี้เขายังไม่ ได้สลายไปหมดนะคะโหปลูก ต้นไม้งามมากเลยนะคะ อันนี้ก็ นี่กาบจะใหญ่นะคะแทงแบบนี้ แล้วฉีกใหม่ให้กาบเล็กลงนะคะ วันนี้ก็ ไม่ได้งานอะไรมากนะคะเพราะว่า ให้คนงานมาช่วยเท เขาเรียกตีนเสานะคะตีนเสาไฟนะคะ พอดีเลย วันนี้ก็ยังขึ้นสายไม่ได้ เพราะเพิ่งเทปูนไปว่า ปูนยังอ่อน เดี๋ยวเสาเย แล้วก็ บาลังพยอมเอาเหล็กไปให้เขาเจาะรูเสา เจ้าของร้านก็ลืมเอาเหล็กมาให้อีก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้อง บาลังพยอมก็จะต้อง ไปที่ร้านเขาไปเอาเหล็กนะคะตัวเหล็ก แล้วถึงจะมาขึ้น เดินสายไฟได้ ก็จะหมดห่วงไปอีกเปราะหนึ่งก็คือ เรื่องไฟฟ้านะคะ ทีนี้ก็จะเหลืออยู่การไถไร่ ไถไร่เสร็จก็ ปลูกไม้ป่า ปีนี้จะไม่จ้างปีนี้จะทำเอง เมื่อปีที่แล้วนี่เสียค่าจ้าง ปลูกไป วันละ500 บาทต่อคน ปลูกไปก็ไม่ได้เท่าไหร่ แถมตายหมดอีกเสียดาย ไม่ได้เสียดายเงินที่จ้าง แต่เสียดายต้นกล้าที่เขาปลูกแล้วกดไม่ดี ทำให้ต้นไม้รากไม่ยึดติดดิน ตายหมด เราก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะ ใส่กระมังแช่น้ำไว้ ปอกสัก 3-4 ลูกก็ใช้ได้หลาย อันนี้เป็นกาบอ่อน เนื้อในกาบอ่อนแบบนี้ นี่ค่ะ กาบอ่อนแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะ แช่น้ำนะคะ แล้วเราก็จะเอามาหุ้มนะคะ หุ้มกับหลัก จะใช้ไม้หรือใช้ท่อรีพาร์ทก็ได้นะคะ มัดแบบนี้นะคะ เราก็จะทำหลักให้ ไม้เลื้อยเกาะได้นะคะ แล้วก็ง่ายมาก เพราะข้างในฟูๆ เราสามารถที่จะเอาขี้วัวใส่ไปในนี้ แล้วก็ห่อประกบได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้ปุ๋ยเคมีใส่ลงไปแล้วเราก็ประกบแบบนี้นะคะ รากเขาก็จะดูดซึมกินปุ๋ยไปได้ตลอดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้กองแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก อันนี้ก็เต็มกำมังแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ